เอาละส่วนกับคอนเซปต์ของ deck ในวันนี้นะครับก็คือ Fast and Simple นะ ซึ่ง deck นั้นเนี่ยก็เป็น deck อะไรไปไม่ได้นอกจาก Aggro Royal ที่ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับอืมอันเนื่องมาจากว่าตัว f a m e r a ที่เป็นตัวคอสสี่ตัวนี้เนี่ยมันได้รับการปลด nerf มาเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะก่อนหน้านี้นะครับมันเคยโดน nerf ไปเป็น ห้า mana แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมันกลับมาเป็นคอสสี่มันทำให้ตัว deck Aggro Royal เนี่ยมันมีการ์ด buff ตอน curve ต้นๆที่มาไวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเอ่อไม่ได้เล่นเป็นตัวใหญ่เหมือนตอนที่มันโดน nerf นะอืมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เล่นกับการ์ดใหม่อย่าง Unbird เวอร์ชันล่าสุดด้วยพร้อมกับไอ้ Princess m e r e l e แล้วก็ Quick Blader เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับอืมซึ่งตัว m e r e l e เนี่ยก็เป็นตัวคอร์สหนึ่งที่ค่อนข้างจะ strong มากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นหนึ่ง mana ที่ไม่โดนโจมตีนะครับเอ่อมันก็ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถลงไปหลบได้ แล้วก็ตีหน้าฟรีๆได้เลยโดยที่ฝั่งทำอะไรไม่ได้นอกจากจะเอาการ์ดมารีมูฟมันด้วยการยิง spell หรือยิงเอฟเฟกต์ใส่อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็ผมก็ไม่มี curve สามที่ strong เท่าตัวไอ้ Quick Blader แล้วก็เล่น Quick Blader เวอร์ชันอันนี้ไปเนาะเวอร์ชันคอร์ดหนึ่งไปนะครับแล้วในตอน curve หน้าเนี่ยผมก็จะสามารถ drop เป็นพาเมล่าไปได้นะครับแล้วตัวไอ้ Discard Dragon ที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยที่เป็นฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะต้านบอร์ดแบบนี้ได้ดีเท่าไหร่ในตอนช่วงต้นเกมนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะตีฟรีได้เรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็เผอิญว่าในตอนนี้เนี่ยเขาดันตั้งโล่มาขวางนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตั้งโล่สองตัวเนี่ยมาขวางเอาไว้เนี่ยใน turn หน้าผมสามารถที่จะเอาพาเมล่าตัวเนี้ยตีหน้าไปได้ แล้วก็ใช้ Unbird เวอร์ชันใหม่เนี่ยทำลายพาเมล่าทิ้งแล้วก็ลงไปตีหน้าต่อได้เลยอะไรแบบนั้นก็คือปิด damage ได้เลย แต่ว่าในตอนแมตช์นี้เนี่ยเขาก็เอาโล่มาขวางนะผมเลยต้อง evo พาเมล่านะครับแล้วก็ไปเล่นท่าปิดท่าอื่นแทนเนาะก็คือการที่ เอา Quick Blader แล้วก็เล่น Stroke of Conviction ใช้ token spell เอ่อ Erica Sleek เนี่ยเสก Quick Blader ออกมาอีก สองตัว แล้วก็ตีหน้าตีหน้าตีหน้าปิด damage ไปนะครับอืม deck นี้วิธีเล่นมันก็ simple ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวก็ไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วในแมตช์นี้เราก็เจอกับ Necro นะครับถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นเอ่อ Last Word Necro เนาะซึ่งในตานี้เนี่ยผมเริ่มหลังด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แย่สำหรับ deck aggro อย่างเราอะนะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยัง keep cost หนึ่งแล้วก็อะไรที่มันเล่นได้ไวๆเอาไว้อยู่ดีเนาะอืมบนมือผมเนี่ยก็มีเอ่อ Swordwing Bandit ด้วยนะครับเป็นตัวที่สามารถที่จะเสกไอ้ตัวมอไซค์ที่ buff stat พลังโจมตีขึ้นมาได้เนาะเป็นการเสริม damage ให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วตัวมันก็เป็น damage ให้ได้อีกนะตอน curve หนึ่งเนี่ยผมก็ไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับก็คือลงเป็นตัวเมอร์เวเล่ไปเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลงตัวอื่นไปเนี่ยอีกฝั่งเขาสามารถที่จะ trade ตายได้แต่เมอร์เวเล่มันจะรอดอยู่จน turn ถัดมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ลงอันนี้ไปเนาะไอตัว Brave Vanguard ไปนะครับแล้วก็ trade ตัว Skeleton ทิ้งนะเหลือไอตัวนี้เอาไว้นะครับให้ Last Word เข้ามาช้าๆแต่ว่าเขาก็มีรูเดนายเนาะซึ่งนั่นหมายความว่าการที่เขามีรูเดนายเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะ trade ตัวบอร์ดของเราได้เรื่อยๆเนาะนั่นทำให้ผมไม่สามารถที่จะตั้งบอร์ดตั้งอะไรได้อีกแล้วนะครับ ตั้งไปแล้วมันก็ละลายเนาะผมก็ตีหน้าตีหน้าตีหน้าไปนะครับไม่ต้องไปสนใจบอร์ดขนาดนั้นเนาะอ่า ก็ทีนี้เขาก็ลูเรนายมาอีกรอบหนึ่ง trade ซอสวิงบันดิตเราทิ้งนะครับแต่มอไซค์ก็โดดออกมาเนาะ อืมพร้อมกับมีลูเรนาย stat สี่หนึ่งอยู่บนบอร์ดนะครับซึ่งถามว่าผมสนไหมผมก็ไม่สนนะครับเออผมก็ไม่ได้สนลูเรนายอะไรขนาดนั้นเนาะก็คือ Evo m e r v e l e แล้วก็ใช้ไอ้ Stroke of Conviction เรียก Quick Blader ออกมาสองตัวเลยแล้วก็ตีหน้าตีหน้าตีหน้าไปหก damage นะครับเออเจ็ด damage ดิอืมแล้วก็ลงไอ้ตัวเรวี่ stat หนึ่งหนึ่งลงไปอีกนะครับอืมเป็นการกดดันเข้าไปเนาะ ทีนี้เขาก็ลงเซเรสมานะครับดูเหมือนว่าเขาจะเป็น Last Word Necro ที่ต้องการที่จะทำท่า โอ ที เค อะไรสักอย่างด้วยเซเรสนะซึ่งถามว่ามันทันกินใน Ultimate ไหมก็ไม่นะครับเพราะใน turn หน้าผมสามารถที่จะเล่นอันเบิร์ดไปได้นะจากที่ในตาที่แล้วเนี่ยที่ showcase ตาที่แล้วเนี่ยผมไม่สามารถที่จะลงอันเบิร์ดได้เพราะว่าติดโล่นะทีนี้ทางสะดวกแล้วอันเบิร์ดก็ได้เฉิดฉายนะครับ มา โชว์ของให้เด็กมันดูหน่อยอันเบิร์ดเอ่อ ค่าทิ้งแล้วก็ buff ตัวเองขึ้นมานะครับกลายเป็น stat ห้าห้า อีโวกลายเป็น stat เจ็ดเจ็ด ตีหน้าได้เนาะ ก็เขาก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับเพราะว่ากูตัวว่ายังไงก็นะโดนตีหน้าตายอยู่ดีก็ทีนี้ไปดูแมตช์สุดท้ายกันเลยนะครับเอาละสำหรับในตานี้ในตาสุดท้ายนะครับเราก็จะมา showcase ตอนที่เจอกับแวมไพร์นะซึ่งแวมไพร์เนี่ยเป็นคลาสที่ในตอนยุคปัจจุบันนี้นะครับมัน aggro เก่งกว่า Royal แล้วเนาะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับเอ่อทั้งทั้งที่มันไม่ได้เป็นคลาสที่เน้นการเล่นบอร์ดอะไรแท้ๆเนาะในตอนแรกนะครับกลายเป็นว่ามัน aggro เก่งกว่าซะงั้นแต่ว่าเราก็ต้องมาวัดกันนะเนาะว่า deck ของเราเนี่ยมันจะมีดีพอไปสู้เขาไหมนะครับผมก็ลง Brave Vanguard ตอน curve หนึ่งไปเขาก็ช่วย ping หน้านะครับก็คือลง Bloodface มาเนาะผมก็ Accel Victory Blader curve สองไปแล้วก็ตีหน้าด้วย Brave Vanguard นะครับซึ่งตัว Bloodface เนี่ยมันก็จะค่อยๆฆ่าเขาไปเรื่อยๆนะเอ่อคอย ping หน้าทำให้เราแบบ อ่าทำ damage ทำ damage ทำ damage ให้เขาตายไวขึ้นได้แล้วเราก็กด Brilliant Command ไปนะครับจาก Stroke of Conviction เนาะมันก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยเลือดลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากการโดนตีหน้าเรื่อยๆเนาะซึ่ง deck เขาเนี่ยก็ ping หน้าเยอะอยู่แล้วแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขาตายไวขึ้นอย่างที่บอกเนาะ อ่าเขาก็ Scorching Grandiosity ยัดฟาวกอสเข้า deck ไปพร้อมกับ Bloodface สองใบนะครับฟาวกอสโดดมาแต่ว่า Knight of Purgatory ไม่โดดมาด้วยซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีกับเรามากผมก็ drop พาเมร่าไป curve สี่เลยนะครับ แล้วก็ตีหน้าเลือดเขาเหลือสามทีนี้เขาก็ต้องเคลียร์บอร์ดเราแล้วนะครับก็คือเล่นแบบไม่กลัวฟาวกอสฝั่งเขาเลยนะเราเนี่ย ก็ตัว Knight of Purgatory ก็โผล่มานะครับดูเหมือนว่ามันจะขึ้นมือมาก่อนเวลานะก่อนที่เอ่อมันจะเด้งพร้อมกับฟาวกอสนะครับทีนี้ผมไม่สามารถที่จะตีหน้าเข้าไปได้ด้วยอันเบิร์ดนะเพราะว่าเขามีตัว Knight of Purgatory ขวางเอาไว้นะครับแต่เราก็มีลูกเล่นอีกอันหนึ่งเนาะก็คือการที่ผมแอบใส่ Maximus General ไปด้วยนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เพิ่งมาในแพ็คสองสามแพ็คที่แล้วเลยเนาะเออเป็นการ์ดใหม่อยู่เลยนะครับแล้วแบบมันค่อนข้างที่จะ อันเนี้ยเหมาะกับ deck Aggro Royal มากด้วยการที่มันลากตัวจาก deck ออกมาได้นะนะเออแล้วตัวใน deck ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแต่ Storm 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 ตีหน้าได้ทั้งนั้นเลยนะครับก็ทีนี้ก็ลงไปเลยเนาะ Maximus General นะครับ อ่า ก็เอาจริงๆเนี่ยผมไม่ต้อง trade ด้วยตัว Storm ก็ได้นะครับแต่ก็คือผมไออันเนี้ยนะเออเผลอ trade ไปแล้วเนาะเอาจริงๆเนี่ยผม Evo Maximus General แล้วก็ trade ตัว Knight ไปเลยนะครับก็ได้แล้วก็เอาที่เหลือตีหน้า อืมอะไรประมาณนั้นก็ปิดได้เหมือนกันเนาะแมตช์นี้มันก็จบลงประมาณนี้นะครับเป็น deck ที่แบบเล่นง่ายมากๆเลยเนาะแล้วอันนี้ก็คือการที่ผมเปิดให้ดูนะครับว่าข้างใน deck นี้เนี่ยผมใส่อะไรบ้างนะครับอ่าก็อย่างที่เห็นนะนะ deck นี้ผมใส่ legend ไปเยอะมากอ่านะแน่นอนว่ามันต้องแพงแน่นอนสำหรับ deck aggro นะครับอ่าก็เลยไปรวมราคามาให้แล้วนะว่าทาง deck นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการ์ดเก่าของ Royal อยู่เลยแล้วคุณจะ craft มันจากศูนย์เลยนะเออคุณจะใช้น้ำแดงในการ craft ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับน้ำแดงที่ต้องใช้ทั้งหมดก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย น้ำแดงนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากสำหรับมือใหม่อะนะเออสำหรับใครที่อยากเล่น Royal แล้วแบบไม่เคยเล่นเลยแล้วเป็นมือใหม่อะนะเออแล้วอยากรู้ว่า Royal มันเล่นอะไรยังไงเนี่ยแล้วมา craft deck นี้เนี่ยก็คือต้องพิจารณานะครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะเอาไอ้ห้าหมื่นน้ำแดงนั่นอะไป craft deck เก่งๆของคลาสอื่นได้หนึ่งหรืออาจจะสอง deck เลยอะไรแบบนั้นอะนะแต่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่แล้วแบบอยากลองจริงๆว่า Royal มันเล่นอะไรยังไงอะนะเออ deck นี้เนี่ยก็คือ simple ที่สุดแล้วเอ่อปิด damage ได้ไวที่สุดแล้ว แล้วก็เอ่อเล่นง่ายที่สุดแล้วด้วยนะครับเอ่อก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับมือใหม่ที่อยากลองเล่น Royal นะครับแล้วก็เวลาที่ craft deck นี้มาแล้วเนี่ยมันก็มี legend ที่ craft แล้วคุ้มอยู่ด้วยก็คือ Regal Wildcat นะครับรวมถึงไอ้ตัว Victory Blader เนี่ยนะซึ่งสองใบนี้นะครับสามารถ craft มาแล้วแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆใน Unlimit เลยเนาะเพราะว่ามันไปอยู่ทุก archetype ของ Royal ใน Unlimit นะครับไม่ว่าจะเป็นไอ Evo Royal Rally Royal Control Royal มันไปได้หมดเลยนะครับที่เป็น Tempo deck อะนะเอ่อก็ craft มาแล้วเนี่ยใช้งานได้ยาวๆอย่างที่บอกนะครับส่วน legend ใบอื่นเนี่ยอย่าง Unbird หรือว่า Merveille หรือว่าไอ้ Maximus เนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นใบๆไปนะครับอย่าง Unbird เนี่ยนะก็ใช้แค่ใน deck นี้นะครับแล้วแบบมันเป็นการ์ดที่เป็น Storm อะนะมันอาจจะมีใบอื่นมาแทนได้อะไรได้นะครับก็พิจารณาดีๆถ้าเกิดว่าไม่มีก็อาจจะหาใบอื่นมาแทนได้อะไรอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตัวเมอร์เวเล่เนี่ยเป็น drop หนึ่งที่เก่งก็จริงแต่ว่ามันอาจจะมีใบอื่นที่แทนได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ใน rotation เนี่ยที่เล่นใน Kaiser Fortress เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็น deck ที่เก่งอะไรขนาดนั้น deck ดูดเก่งกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คิดดีๆ ถ้าเกิดว่าจะ craft มาเนาะใช้ใบอื่นแทนอาจจะดีกว่าก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ General Maximus อันนี้เนี่ยเล่นใน deck ลูดใน rotation เช่นเดียวกันเนาะเอ่อก็ craft มาแล้วใช้งานใน rotation ได้ด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน rotate จาก rotation แล้ว แล้วแบบในอนาคตมันอาจจะมีการ์ดที่ดีกว่านี้เนี่ยใบนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นในอนาคตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูไปเนาะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ในภาพรวมก็คือถ้าเกิดว่า craft มาแล้วเนี่ยก็มี Regal Wildcat กับ Victory Blader เนี่ยเนาะที่มั่นใจว่า craft แล้วคุ้มแน่นอนอะไรแบบนั้นนะครับ deck นี้ก็ประมาณนี้เนาะที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นตัวติด storm ตัวการ์ด buff อะไรไปพวกนั้นนะนะอืมแล้วก็เฟอร์เมร่าที่เป็น cost สี่แล้วเนี่ยมันก็ combo กับอันเบิร์ดได้ดีนะอืมประมาณนั้นนะครับ deck นี้ก็ประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ช่วย Subscribe ด้วยนะครับจะได้ทำให้channel นี้เนี่ยถึง พัน sub สักทีนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ